ค่ะ และตอนนี้ยังอยู่กับงาน BAV Hi-End Show 2022 นี้นะคะ และห้องนี้ค่ะอลังการมาก เราอยู่กับ GAV Grand Audio ค่ะ และคุณบุญยรัตน์สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับสวัสดีครับ
โหดีใจมากนะครับที่เจอพี่ทุกครั้งที่ผมเจอพี่นี่พี่ไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับ
ครับ
พวกเราเลยนะครับเพราะว่า
ใช่
บางปีเนี่ยเวลาเราไปห้องอื่นเขาจะมีของใหม่ของเก่าเขาก็ไม่เอามา
จริงเหรอ
ของเก่าเอามาของใหม่ก็
อู้
แต่เสี่ยบุญรัตน์ไม่เคยนะครับห้องใหญ่แค่ไหน
จัดเต็มตลอด
แต่อลังการมาก
เต็มตลอด แล้วก็ไม่เคยเอามาน้อยชิ้น
ใช
เยอะทุกครั้ง
่
ครับ
นะครับทราบมาว่ามูลค่ารวมห้องนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่
30 ล้านกว่า
30 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับนักเล่นทุกท่านนะครับที่จะมาเจอ
ใช่ ตกใจมาก
ใช่
กับ system ใหญ่ระดับนี้นะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ขอให้พี่วิญญาเปิดให้ฟังหน่อยนะอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้เราใช้ลำโพงรุ่นไหนเปิดอยู่เอ่ย
ถ้าตอนนี้ที่เปิดอยู่เนี่ยเราจะใช้ลำโพงคู่ในสุดนะฮะอันนี้จะเป็น
ครับ
ค่ะ
ลำโพงไร้สายแบบมีแอมในตัว นะครับ
นี่ไร้สายนะเนี่ย
อันนี้ไร้สายครับยี่ห้อ Goldmund
โอ
โอ้โ
นะฮะเป็นแบรนด์
มุน
ห
เก่าแก่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ โอ้
ครับ
มาไกล
ครับน่าจะเป็นลำโพงบลูทูธที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะฮะตัวนี้
อันนี้เป็นรุ่นเล็กเล็กสุดของเขาแล้ว
และแถมนี้เป็นรุ่นเล็กด้วย
ครับ
และแถมนี้เป็นรุ่นเล็กด้วยแต่ให้เสียงที่ว่ากระหึ่มห้องนี้ก็น่าจะสักเท่าไหร่เนี่ย10
อ้อ
เมตรได้ไหมเนี่ย10
ราวๆห้องนี้ราวๆสัก9 9คูณ10อะไรประมาณนั้นนะครับ
9 คูณ 10นะฮะลำโพงบลูทูธคู่นี้นี่สะกดอยู่นะครับผู้ชมเมื่อกี้นั่งฟังนะครับทรงพลัง
เสียงทรงพลังมาก
ครับ
มาก
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้
ค่ะและ
ตัวไหนตัวนี้
อา
ตัวไหน่ต่อดีคะ
คือในห้องเนี้ยเราตอนเนี้ยเราจะวางลำโพงไว้ทั้งหมด3คู่นะฮะก็คือมีลำโพงไร้สายนะครับ
ก็คือ 1 ครับ
มีลำโพง horn นะฮะยี่ห้อ
ครับ
Diesis Audio
ครับ
นะครับแล้วก็มีลำโพง ตัวใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นยี่ห้อ Goebel
Goebel
นะครับ
ครับผม
โกเบล
คือตัวไหนพระเอกใหญ่สุด
ถ้าใหญ่สุด
ถ้าเทียบตามไซส์
ใหญ่สุดแพงสุดคือครับ
ใหญ่สุดคือตัวนี้ มูลค่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
300,000 เหรียญ
300,000 เหรียญ
ครับ
ไม่พูดบาทเอาคุณเอาเองขึ้นอยู่กับค่าเงิน
300,000 เหรียญ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับค่าเงิน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับค่า
ใช่
ใช่ครับ
เงินนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้เราลงมาลองลงมาถ้า300,000แล้วก็ลองลงมาเป็น
เป็นฮอน
อันนี้ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ราวๆตัวนี้ประมาณ1.5 ล้านฮะราคาครับ
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
ครับเป็นลำโพง horn
โอเคตัวนี้น่าจะย่อมยาวที่สุด
ตัวนี้ตกราคาอยู่ที่3 ล้านนิดๆนะครับเพราะว่า
ครับ
<laughs> ด้วยแบรนด์แล้วก็เป็น active นะฮะแล้วก็เป็นไร้สาย
อุ้ย อุ้ย อ่ะฮะ ครับ
แล้วทาง active ของเขาเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะมีแอมป์ทั้งหมด3ชุดนะฮะแยกตามดอกนะฮะ
1 2 3 เลย
ใช่ครับมีแอมป์อยู่3 ชุด
tweeter ยังใช้ power แยกมาเลยนะฮะ
อืม
ใช่ครับแยกหมด
โอ้โห
อื
นะครับแล้วก็มี
ม
DAC ในตัว นะ
ครบเลยนะถ้ามี DAC ด้วย
ใช่คือเราป้อนเฉพาะสัญญาณ
wireless ด้วย
เราป้อนเฉพาะสัญญาณดิจิตอล
ครับ
นะครับ
อ๋อก็คือจากสมาร์ทโฟนได้ไหม
คือเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีdongle USB ให้คือเราสามารถเล่นจากชาย
อ๋อ ในชุดมีเลย อ๋อโอเค
ก็คืออยู่ในชุดอยู่แล้ว
หรือ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าซอสเราหลายหลายเรามีซอสหลายตัวเนี่ยเราก็ซื้อ
ครับ
hub เพิ่ม Wireless Hub นะฮะตัวสีขาวๆนะฮะอันนี้เป็น Wireless Hub
อืม ครับ เอางี้ดีกว่าให้เสียงย้อยค่อยๆค่อยๆชี้ไปแต่ละตัวแต่ละตัวดีกว่ามันอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันเยอะเราแบบ
คือมีความรู้สึกว่าไปไม่ถูกอยากจะรู้ว่าตัวไหนมันขับกับอะไรแล้วอัน
ไปไม่ถูกใช่ ไปไม่ถูก
ได้ครับ
ไหนเรียงมาให้ได้เลย
อันนี้ผมไล่จากลำโพงคู่ใหญ่ก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
ค่ะ
นะฮะลำโพงคู่ใหญ่เนี่ย Goebel นะฮะ
อืม
นะฮะเราก็จะใช้แอม monoblock นะครับสองตัวนี้ครับเป็นแอม monoblock
เป็นแอมป์สองตัวนี้ขับคู่กันอ่ะ
นะครับ ยี่ห้อ Pilium
พีเรียม
นะครับ ก็จะมีแอมแล้วก็มี pre
ค่ะ
อืม
นะครับ
แน่นอนแอมต้องมากับปี
อันนี้ก็คือใช่เสร็จแล้วต้นทางเนี่ยต้นทางของห้องนี้เราจะมีตั้งแต่เครื่องเล่นแผ่นเสียง
เชิญ อ่า
ค่ะ
สตรีมเมอร์ แล้วก็เครื่องเล่นเทป จะมีต้นทางเรียกว่าคือครบ
ค่ะ
ครบเลย
ทั้งอนาล็อกนะฮะและดิจิตอล
ครับ ก็คือมีพร้อมให้ฟังเลยว่า
ใช่ ใช่
บางทีคุณลูกค้าเป็นสายดิบๆหน่อยเขาก็อยากจะ
ครับ
อ๋อ
ฟังแบบแผ่นเสียงอย่างเงี้ย
อ๋
ครับ
แล้วแบบว่าอยากจะสะดวกสบายหน่อยก็ต้องเป็นดิจิตอล
อ
ย้อนยุคไปกว่านั้นก็คือเทป
เทป อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
open reel
เป็นการย้อน
เลยแบบไม่ใช่
นะครับ
อืม
รุ่นนี้ไม่รู้ยังเคยทันหรือเปล่าเรา
ไม่อะ
ไม่
ไม่ทัน
แต่เทปนี่เป็นดีไซน์ใหม่นะ
ไม่ทันตั้งแต่อันนี้แล้ว
อ่า
เทปตัวเครื่องเนี่ยเป็นรุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นออกการออกแบบใหม่
ครับ
นะครับ
อืมก็คือยกจัดมาให้ชมที่นี่แล้ว set up แบบ
ใช่ใช่
นวด นวดจนให้ทุกท่านเนี่ยมาฟังพร้อมฟังได้เลย
ครับ คือถ้าไม่มาฟังงานนี้เนี่ยต้องไปเยอรมันนะครับงานมิวนิก ไม่มีโอกาสที่ไหนที่จะได้ฟังแล้ว
ต้องมา
อืม
นะครับ
ต้องเลือกแล้วล่ะจะซื้อตั๋วไปมิวนิก
หรือ
ใช่
หรือว่า
ว่าจะมาที่นี่
จะมาที่มาริออตเนาะต้องเลือก
ใช
ครับ
เอาเลย
่
คืองานเนี้ยแค่เดินทางมาแล้วมาฟังห้องนี้ก็คุ้มแล้วคุ้มค่าเดิน
อืม จริง
ใช
ทางแล้ว
่
คือเนี่ยมาเห็นตรงเนี้ยก็หูทองคำแล้วอะ
เนี่ยเพราะมากแล้วไม่ได้เปิดดังด้วยนะครับเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรคลอ
<laughs> เนี่ย
นะแต่นอกจากเสียงแล้วจะมีเขาเรียกว่าของที่เป็น
จิบไวน์
high-end ระดับนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทาง home theater ใช่ไหมฮะใน
มี home theater
แบรนด์ของ Procella
ใช่
ซึ่งผมก็เป็น fanboy อยู่แล้วนะครับ Procella นะครับ
อ๋อ
<laughs> แต่อันนี้เราก็เป็นโชว์เป็นวางโชว์เฉยๆเพราะว่ายังไม่ได้จัดโชว์
แต่ ถ้าเกิดใครนึกถึง Procella นอกจากทาง GAV แล้วก็จะมีทาง G-Sotic ด้วยนะครับที่เป็น partner กันอยู่
ใช่ใช่
โอ
ที่ Procella ที่
ครับ
้
นำเข้านะครับก็จะมีตัว P28 หรือเปล่าหรือ P18
ใช่ฮะ P28 P8
B28 นะครับตัวนี้
มาแบบครบหมดเลย
P6 นะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าทุก
เนาะ
Family เลยใช่ไหม
ใช่
เกือบฮะยกเว้นตัวที่เป็น full range นะครับ
Full range
เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ที่เราไปมาทางคุณโรเบิร์ตเขามีโชว์อยู่เหมือนกันนะครับก็เป็น
ครับอันนั้นก็เป็นรุ่นเล็กสุด P1
เป็น P1 ก็ใช้เป็นสลงสลาวไปใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
โหก็ถือว่าครบนะนี่ Oculus นี่
ครับ
มาให้ชม
ก็เหมือนกันนะครับเป็น
ใช่ครับ
เยอะ
Pre-processor นะครับจากฝั่งอเมริกา
ใช่ครับ ใช่หรือแอม multi channel อันนี้ก็ถือว่า
อย่าง ATI
เป็นแบรนด์ที่ strong ดีสุดแล้วสำหรับแอม
ดี
multi channel
ดีสุดแถมไม่พอประกัน7ปีได้ข่าว
ประกัน7ปี
ประกันถึง7 ปีครับ
ประกันนานมาก
หาน้อยมากหาน้อยมากไอ้พวกที่ประกัน3ปีอย่างเงี้ย
อ่า เหรอ
อย่าง Acurus นี่ก็ประกัน 5ปี
ปีเดียวเต็มที่
นะครับ
นะครับก็
ประกันสำคัญนะคะ
ใช่เพราะของพวกนี้ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ
พูดเลยว่าถ้ามางั้นต้องคุยเรื่องประกันใช
ใช่
ประกัน่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับนอกจากผลิตภัณฑ์ทาง
อืม
home theater โอเทต้านี่เป็นล้านเลยนะ
เตต้าก็ล้านกว่าบาท
ก็ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทครับอันนี้ก็คืออยู่มาประมาณ20ปีแล้วหน้าตาอย่างเงี้ยอยู่มา20ปีคือยี่ห้ออื่นที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ไปหมดแล้ว
ครับ อืม
แต่เขายังอยู่
คือมันจะเป็นเครื่องที่อัปเกรดได้เรื่อย
เขายังอยู่
โอ
อืม
ๆคือหน้าเนี่ยเหมือนเดิมแต่ไส้อะมันไม่เหมือนเดิมแล้วฮะ
้มันมีการอัปเกรด
ครับ
มันถูกอัปเกรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
เหมือนหนูที่ไปศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียกยกเครื่องยกเครื่อง
<laughs> ยกเครื่อง
ยกเครื่อง
อ๋อ
อ่ะผลิตภัณฑ์ home theater
ค่ะ
เพลง
อืม
สาย
accessory
ก็มี
ใช่ฮะก็หลาก
accessory
สายก็มีด้วยอ่ะเดี๋ยว
หลาย ชั้นวางนะอย่างชั้นวางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นของโลกเลยฮะ
ชั้นวางก็มีอ่ะเราลองไปดูนี่อ่ะ
ขอถามได้ไหมคะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอยากทราบว่าชั้นวางสำคัญยังไง
ครับ ชั้นวางสำคัญยังไงก็คืออุปกรณ์เครื่องเสียงเนี่ย
ตัวเนี้ย อืม
ครับ
ค่ะ
เมื่อมันได้รับแรงกระทบหรือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะสร้างกระแสไฟฟ้าอยู่ภายในวงจร
อ่า
ไอ้กระแสไฟฟ้าตัวนี้มันก็ไปสร้างเขาเรียกสัญญาณรบกวน
ค่ะ
คุณภาพของเสียง
อือฮึ
ค่ะ
นะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องมีชั้นวาง
ทำไมต้องเป็นตัวนี้อะคะขอโทษ
ชั้นวางมันจะทำอยู่2หน้าที่1 มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้2มันต้องมีระบบที่ขจัดแรงสั่นสะเทือนได้จริงนะครับอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ อืม
มันจะไม่ใช่ชั้นวางทั่วๆไปเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า resonator
ครับ
ก็เป็นการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยที่ดอร์ทมุนด์นะครับคือเมื่อแรงสั่นสะเทือนมากระทบเนี่ยตัวนี้จะทำมีการสั่นไหวแล้วก็เปลี่ยน จากแรงสั่นสะเทือนเป็นพลังงานความร้อนก็คือขจัด
ครับ
แรงสั่นสะเทือน
ครับ
อ๋อ
แล้วก็พวกนี้มันเมื่อเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะวัดผลได้รับได้จริง
คือไม่ใช่มโนเอาว่าง่ายๆมัน
ไม่ได้มัน
อ๋
ไม่ใช่ว่าไสยศาสตร์
ไม่ใช่
อ
ไม่คือบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยแรงสั่นสะเทือนมันจะเกิดคือบาง
ไสยศาสตร์
เออ
คนเขาคิดมันเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไง
เนี่ยไม่เข้าใจไงอืม
แบบว่าไอ้พวกนี้มันอินเกินไปหรือเปล่าจริงๆมันมี
คือแรงสั่นสะเทือนเนี่ย
แลบนะ
ค่ะ
มันทำให้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันสร้างกระแสไฟฟ้า
ครับ
แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในตัวเครื่องพวกนี้มันจะสร้างกระแสไฟฟ้าซึ่งมันตรวจวัดได้จริง
ครับ ครับ
นะครับเมื่อมีแรงสั่นสะเทือน
แสดงว่า ก็สำคัญเหมือนกัน
นะครับ
อืมใช่นี่ดูเส้นสาย
อืม แล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้มาคะ
หนึ่งก็คือตัวนี้มันมีเขาหมายว่าในการออกแบบเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีหลักการทางฟิสิกส์ทางวิทยาศาสตร์ใช่นะครับ
อ่าแบบที่บอกไปเมื่อกี้เลยอืม
แล้วก็มันก็ไม่ถูกอย่างที่เห็นด้วยเนี่ยราคา500,000
อืม 500,000 บาท
500,000 บาท
เดี๋ยวสิทำไมถอยเร็วอย่างนั้นอะ
หนูยังหาชั้นวาง
ทำไมบอก500,000 บาทถอยร่นมาถึงนี่เลยกลัวทำเขาพังกันสิ โอ้นี่นะเนี่ยแล้วนี่สายไฟเมื่อกี้ข้างหลังเมื่อกี้กล้องไม่ได้ข้ามไปดูใช่ไหมนี่เนี่ยอย่างเงี้ย
เออเห็น เห็นเยอะมากอะค่ะ
เต็มข้างหลังไปหมดเลยพี่
ต่อพวกนี้เส้นหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยก็เส้นละแสนไม่คือไม่เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้แพงมาก
ดูหน้าพี่
หมายความว่า
เส้นละแสน
มีหรือยังมีหรือยัง
ไม่มี
มันมีแพงในตลาดเนี่ยมันมีแพงกว่านี้อีก
<laughs> ไม่มี ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลางๆกลางๆนะครับ
ี ครับ อันนี้ยี่ห้อของอะไรฮะ
ไวด้าจากประเทศอิตาลี
ไวด้าอิตาลี
ไวด้าอิตาล
ครับ
อิตาลีนะครับโอ้โหก็จะมีเส้นสายครบเลยนะเป็น
ี อื ม
XLR นะ Power Cable
คือมีครบหมดนะฮะ
อื ม
Speaker Cable นะครับมาครบเลยนะ
ครับ
นี่ RCA ก็มีอันนี้เป็นที่ทำกาแฟเอสเปรสโซ่แทม
ตัวนี้คือพวกเส้นสายเนี่ยเวลามันเราวางไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเราไปต่อเข้ากับตัว
ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์เนี่ยตัวลำโพงเนี่ยมันก็มีการสั่นสะเทือน
อ๋
อืม
ก็เหมือนกันมันก็จะสร้างสัญญาณรบกวนเราก็จำเป็นต้องมี
อ กระแสไฟ
stabilizer
อุปกรณ์นะฮะก็คือสามารถจะวางเอาสายไว้
เห็นไหม
นะฮะล็อกสาย
เห็นไหม
มันอ๋
นะครับ
อ๋อ
ใช้ได้ทั้งสายกลมสายแบน
อ
อ่า
ของมันต้องมีอีกแล้ว
นะครับ และถ้าเราหูดีเนี่ยเราสามารถจะจูน ปรับจูนตรงนี้มันก็คือ
ครับ
change frequency
ครับ
นะครับ
อือฮึ
จนถึงจุดที่ดีที่สุดถ้าเราหูดี
อือฮึ
ถ้าเราหูไม่ดีก็ไม่ต้องจูน
<laughs> ถ้าหูไม่ดีก็รีบวางเลย <laughs> รีบวางก่อนนะครับก็มีหมดเลยนะเนี่ยตัวลงตัวรอเนี่ยพี่บุญยรัตน์เขามีครบเลยนะครับเนี่ยนะ
ครับ
พี่บุญยรัตน์
เนี่ย มีหมดเลยนะครับ
ถ้าพี่บุญยรัตน์เนี่ยจะสอนแบบว่าอันนี้อะไรอะไรไงสามารถมาที่งานนี้ได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็มาพูดคุยได้
ใช่ ใช่ มาห้องนี้ก็คือ ครบหมดฮะ
ครบจบนะ
ถามได้หมด
ดูหนังฟังเพลงอุปกรณ์
เจอ
อืม
ตัวจริงผู้นำเข้าคุยเรื่องประกันคุยเรื่องราคานะครบไหนๆวันนี้วันแรกเชิญชวนนิดนึงครับพี่บุญยรัตน์
ครับก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับถ้างานนี้พลาดเนี่ยต้องไปถึงไกลถึงเยอรมันนะฮะถึงจะมีโอกาสได้ฟัง
อืม
แล้วก็อย่างในงานมิวนิกที่ผ่านมาเนี่ยชุดยังเล็กกว่าของเราด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับของเรานี่ใหญ่กว่าของที่มิวนิกอีก
อ
นะครับ
ื
ครับไม่ค่อยขิง
ม
เรียนเชิญนะใครพอจัดหาเวลาได้ก็เรียนเชิญครับสำหรับนักเล่น
เท่าไหร่เลย ครับ แล้วถ้าเกิดนอกเหนือจากงานนี้โอ้มาไม่ทันจริงๆเนี่ยจะติดต่อพี่บุญยรัตน์ได้ที่ไหนบ้างครับ
อืม
ก็ติดดูในเพจได้นะครับที่บริษัท GAV นะครับ
ครับ
ค่ะ
มีรายละเอียดอยู่แล้วนะครับ
ครับผมโอเค
อ๋อแต่ถ้าอยากจะชมครบเซตแบบนี้ต้องมาที่งาน BAV เท่านั้น
ใช่คือโอกาสเนี่ยมันที่ดีมากๆก็คือห้องของที่เนี่ยมันค่อนข้างพร้อมและมี
อืม ครับ
ค่ะ
ขนาด
ครับ
อืม
นะฮะไปที่ออฟฟิศเราก็ไม่มีห้องใหญ่ขนาดนี้
อ๋อเหรอฮะ
ครับไม่มีขนาดนี้ครับ
โอ้โหแสดงว่าที่ออฟฟิศนี้คงเต็มห้องไปหมดเลยเนอะ
ใช่
นี่ขนมาหมดออฟฟิศเลยก็ว่ากันได้
ไม่ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
แต่คืออันนั้นคือแบบอาจจะวางแห้งแต่อันเนี้ยคือจัดให้ฟัง
ที่นั่นก็คือต่อให้ฟังได้
อ่า
อ๋อต่อให้ฟังได้
แต่หมายถึงว่าด้วยขนาดของห้องขนาดเนี้ยออฟฟิศทั่วไปไม่มีอยู่แล้วทำ
ครับ อืม
อืม
ไม่ได้
ครับ
นะครับ
รีบๆมายังเหลือวันที่วันนี้แล้วก็วันที่ถึงวันที่12เลย
ใช่ใช่วันที่12นะครับที่โรงแรม Marriott Marquis กรุงฟ้าสุขุมวิท 22นะครับยังไงวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะ
10 11 12 มาได้มาให้คุ้ม
ครับขอบคุณมาก
ครับครับผม
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ